สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dress to Impress กันนะคะ เกมนี้เนี่ยเราจะต้องมาแต่งตัวสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนๆ แฟนคลับของเราค่ะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ เหมือนว่าธีมเนี่ยรอบนี้จะเป็น <coughs> ดีว่านะคะ เอ้ย ดีว่านะคะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าดีว่าเนี่ยมันคืออะไรคล้ายๆไดหรือเปล่า ไดน่าจะไดเป่าผมหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ ดีว่า ดีว่าแปลว่าอะไร น่าจะคล้ายๆ แบบตัวออกแนวตัวแม่หรือเปล่า ถ้าตัวแม่เนี่ย มันก็ต้องเป็นแบบส้นสูงอะไรอย่างนี้นะคะ ส้นสูงก็นี่เลย รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน นี่คริสเตียนลาบูตองนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูชิ้นส่วนต่อไปที่เราจะแต่งกันนะคะ คิดว่าตัวแม่เนี่ยน่าจะต้องมีความสวยแบบสับๆหน่อยนะคะ สับหมู สับหมา สับมา สับไก่นะคะ โอเคค่ะ ไม่ทราบว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจไหมคะ คิดว่าตัวแม่อย่างเราเนี่ย น่าจะ แถวนี้มันไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะคะ คิดว่าแถวนี้เนี่ย คิดว่าฉันน่าจะเปลี่ยนสีผิวก่อนนะคะ รู้สึกว่าตัวแม่เนี่ย อาจจะไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะ อาจจะออกแนวแทนๆนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คืออะไรคะ แต่งหน้าค่ะ โอเค คิดว่าตัวแม่นะคะปากแดงๆไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย เยี่ยมเลย ไม่ได้ ต้องแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ปังมากค่ะ สับมากค่ะ โอเค ตรงนี้ล่ะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทรงผมนะคะ คิดว่าตัวแม่นะต้องมัดใจแบบ ชายๆนะคะ คิดว่าตัวแม่น่ะ น่าจะทรง คุณแม่ขอคิดก่อนนะคะ คิดว่า ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่เลยค่ะ เอาทรงนี้ละกันนะคะ เปียยาวมากค่ะ จะได้ไปมัดใจผู้ชายได้นะคะ โอเค ตรงนี้ทำเล็บค่ะ ไม่ต้องทำค่ะ ใส่ธรรมชาติค่ะ แกใส่ healthy นะคะ แถวนี้ค่ะมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยค่ะ คิดว่าอันนี้จะต้องปีนปีกนะคะแบบติดปีกบินไปหาผัวอย่างนี้นะคะ เป็นไอเดียที่ดีไหมคะท่านผู้ชมคะ ดีใช่ไหมคะ โอเค พี่ก็ว่าดี ผมก็ว่าดีค่ะ เอ้ย หนูก็ว่าดี เอ้ย ฉันก็ว่าดีค่ะ โอเคค่ะ ฉันคิดว่าถ้าตัวแม่เนี่ยฉันว่าเราจะใส่อันนี้นะคะ สีแบบดำๆนะคะ แบบตัวแม่ออกแนวแม่มดนะคะ โอเคค่ะ เสียงไม่ไหวแล้วค่ะ อาจจะต้องกินน้ำมะนาวหน่อยนะคะสักหนึ่งอึกสองอึกนะคะ คิดว่าอย่างนี้เลยค่ะ แปลกๆนะคะมันดูแก่ไปค่ะแก่มากแก่สุดๆแก่ไปเลยค่ะ รู้สึกว่าไม่มีความเป็น ไม่สวยเลยนะคะ แถวนี้ไม่มีอะไรเลยเว้ย ไม่มีอะไรที่ฉันถูกใจเลยเว้ย ฉันคิดว่าระดับตัวแม่นะมันก็ต้องออกแนวแบบ สายฝอสายฝอหน่อยเพราะฉะนั้นฉันคิดว่า นี่เลย นี่เราต้องใส่ครบเซตด้วย นี่ค่ะอาจจะเป็นนางฟ้านะคะ อาจจะเป็นนางฟ้าแบบว่าติดปีกบินนะคะแบบผู้ชายชอบคนดีๆเราดีพอหรือยังนะคะแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะก็สิ่งที่ถือนะคะน่าจะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจในนี้มีเธอคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดินมาดูค่ะโอ้โหทำไม อันนี้ไม่ทราบว่าแต่งอะไรของคุณคะ ฮะ แต่งอะไรของคุณคะทำไมแต่ละคนแต่งไม่สวยกันเลยคะอันนี้ออกแนวสายฝอนะคะโอเคสวยอยู่อันนี้คืออะไรคะแอเรียลหรือเปล่าคะ มาทำไมที่นี่คะ มาทำไม มาทำไมคะ ก็มีผู้ชายด้วยค่ะโอ้ผู้ชายหล่อจังเลยค่ะ ขอหล่อจังเลยค่ะขอไอจีหน่อยได้ไหมคะ เดินหนีเลยค่ะ เดินหนีเลยค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะฉันคิดว่าผู้ชายเนี่ย ชายนะคะคงชอบผู้ชายผู้สาวที่มันรวยๆนะคะ โอเคแล้วก็รวยได้ค่ะนี่ค่ะแต่งให้มันเต็มไปเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะใส่ให้มันหมดค่ะใส่ให้มันหมดค่ะเขาจะได้รู้ค่ะว่าเรารวยค่ะนี่ค่ะใส่ให้มันหมดค่ะนี่ค่ะใส่หมดค่ะนี่ค่ะใส่หมดค่ะอันนี้แว่นค่ะใส่อันเดียวพอค่ะ มันจะทับทางกันแล้วนะคะ นี่ค่ะใส่แว่นแบบนี้ค่ะโอเคค่ะดูสวยดูรวยดูแพงขึ้นมาทันทีทันใดเลยรู้สึกว่าดีมากรู้สึกว่าเฟี้ยวสุดๆไปเลยค่ะนี่ค่ะเป็นไงล่ะคะ ชีเสิร์ฟไหมคะนี่ฮอปเลยค่ะนี่ค่ะปังมากแม่ครับเลิศมากครับนี่เดินสับเดินสับครับเรามาดูกันดีกว่าว่าท่าเนี้ยมีท่าอะไรบ้าง มีท่าอันนี้คือท่าอะไรคะแหกขาเราครับ เดซี่เดซี่คือดอกกุหลาบหรือเปล่าแก โอ้มีแต่ท่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะเจ๊ไม่ถูกใจเลยอะฮะ ฉันก็ไม่รู้นะคะว่าฉันแต่งตัวอะไรของฉันนะคะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ก็สวยนะคะ เข้าใจไหมคะไม่ก็สวยเท่าไหร่แต่ก็สวยนะคะ สวยในสายตาผู้หญิงนะคะเอ้ยสวยในสายตาผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็ชอบแบบนี้นะคะออกแนวแบบว่าแปลกๆหน่อยผู้ชายชอบของแปลกๆนะคะมาค่ะจะมาให้คะแนนกันนะคะอันนี้อะไรคะว่ายมาเลย อะไรกันเนี่ย มาทำไมคะมาผิดที่ ลงทะเลไปเลยค่ะลงไปเลยให้2 ดาวพอกะฮะอะไรของเขากะน้ำลายเล่นน้ำลายกระเด็นเลยค่ะ ไม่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 กลับไปลงทะเลเลยไป เนี่ยเป็นถูกแกเจ๊อย่างหนักค่ะอันนี้ ออกแนวจะลูกคุณหนูกระโปรงเนี่ยบานไปหน่อยจะไปเต้นบัลเล่ที่ไหนหรือเปล่าคะ ที่นี่มันเดินแบบค่ะฮะ ไม่รู้เรื่องจริงๆเอาไป2พอ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆทำอะไรของเขา เฮ้ย มาดูคนต่อไป คนนี้ออกแนวสายฝอจีนๆหน่อยแต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่จีนธรรมดาอาจจะเป็นจีนแดงซะด้วยแต่สวยนะ ถือว่าดีเลยแต่ตะข่ายจะเอามาทำไมจะเอามาจับปลาหรือเปล่า แล้วไปจับปลาลงทะเลไปกับแอเรียลเลยนะให้ดาวเดียวพอไม่รู้เรื่องจริงๆเลย คนนี้ ออกแนวอวตาร มาทำไม คุณใครครับเนี่ย เอาไป2ดาวพอ ทำไมตัวสีฟ้าอย่างนั้น ทำอะไรมาไปทำอะไรมา ไม่รู้เรื่อง มาดูคนต่อไปคนนี้ออกแนวลูกคุณหนูหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดล่าส่วนมือข้างขวา ทำอะไรอ้าวแล้วลงไปนอนทำไมตดอีกตอนแรกจะให้3ตอนแรกจะให้5ดาวเอาไปดาวเดียวพอตดแล้วเหม็นด้วยกินอะไรมาเนี่ยฮะโอ้โหแล้วเหม็นด้วยตดแล้วเหม็นด้วยโอ้โหเหม็นด้วยเหม็นจัดอะ มาดูคนต่อไปคนนี้ ออกแนวนักร้อง ออกแนวดีว่าอันนี้น่าจะ ไม่ดีอันนี้เขาบอกธีมดีว่าอันนี้น่าจะไม่ดีไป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 เดินไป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 ชิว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  get out get out มาดูคนต่อไป ทำไมมันยังไม่ถึงตาฉันสักทีอันนี้คืออะไรคะ ฮะ มาก๊อปฉันหรือเปล่าคะเนี่ยติดปีกเนี่ย แล้วมันถือไฟเย็นทำไม อะไรคะเนี่ยอะไรอะไรไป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 เดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้ออกไปออกไปเฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลยเอาไฟเย็นก็มาเล่นทำไม มาดูคนต่อไปนี่ดีกว่าคนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้เลยคนนี้ที่สเปคที่ฉันใฝ่ฝันรองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน เฟี้ยวจริงๆมายืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรแล้วบิดขว้างบิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังนี่ออกแนวนี่มาดินี่แค่นี้พอแค่นี้พอเดี๋ยวก็ได้ที่หนึ่งแล้ว ง่ายๆชิวๆแค่นั้นพอและคนนี้ ไม่ทราบว่าแต่งตัวแดงแป๊ดเลยฮะแดงแป๊ดเลย แล้วกินน้ำอะไรน่ะกินอะไรน่ะ ฮะกินอะไรอ่ะกินมะพร้าวเหรอฮะอ๋ออาจจะกินน้ำมะพร้าวให้สองเพราะชอบกินน้ำมะพร้าว ไม่เกี่ยวกับชุดชอบเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวใช่ไหมไม่ใช่น้ำมะพร้าวไหมเรามาดูกันว่าใครจะได้ที่ ไม่มี ไม่มี ฉันเลยเหรอ คือ อันดับที่6ฉันอยากจะกรี๊ดมันออกมา ฉันจะเป็นที่6ได้ยังไง ระดับฉันมันต้องที่1มันต้อง on top สวยขนาดนี้ มันเป็นไปได้ยังไงแล้วตกน้ำอีกโอ้โห ไอ้ยะ ไม่ได้ได้ยังไงที่หนึ่งแต่งตัวสวยขนาดนี้ถ้าสวยกดไลค์มาแต่ถ้าไม่สวยก็ต้องกดอยู่ดีฝากกดไลค์กันด้วย มาดูตานี้เขาบอกว่าหนึ่งเดียวกับธรรมชาติถ้าธรรมชาติก็ต้องออกแนวเขียวๆหน่อยเขียวอีเลยโอเคไหมเข้าใจไหมเข้าใจครับถ้าคุณรักธรรมชาติจริงคุณไม่ต้องใส่อะไรเลย เข้าใจไหมล่ะถ้าคุณอยากเอาจริงๆนะถ้าคุณรักธรรมชาติจริงคุณไม่ต้องใส่ชุดอะไรเลยรอบนี้ผมว่าผมจะเป็นผู้ชายกันบ้าง นี่จะเป็นผู้ชายกันบ้างซิกแพคแน่นตับเลยมาถ้าออกแนวผู้ชายสายธรรมชาติหน่อยนะ ถ้าออกธรรมชาติหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ใช่สายธรรมชาตินะ แปลกๆเหมือนกันผู้ชายสายธรรมชาติเนี่ยถ้าธรรมชาติเนี่ย อาจจะออกแนวเขียวๆอันนั้นก็เขียวเกินฮะ อันนี้อะไรเนี่ยฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้หนักเลยหนักเลยนี่ หนักเลยนี่ หนักเลยนะ หนักเลย หนักมากหนักสุดๆแล้วม้วนทำไมน่ะ หมุนเลยหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย มาทำหน้าดีกว่าเรามาดูกันถ้าเราเป็นผู้ชายหน้าก็ต้องแบบ bad bad โหดๆหน่อยแบบเก๊กๆทรงๆหล่อๆอะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวแล้วเอาออกยังไง รู้สึกว่าอยากจะเอาออก อ๋อกดได้เลยโอเค ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผมคิดว่าหน้าจะต้องเข้มๆหน่อย แบบ bye bye อะไรเงี้ย นี่เลย sigma sigma boy โนหนึ่งหมาป่าเดียวดาย สุดๆหนุ่ม Gen Y และสไตล์อัลฟามาก ผ่านครับ รู้สึกว่าถ้าสายธรรมชาติเนี่ย ผมน่ะคิดว่านะสายธรรมชาติเนี่ย เฮ้ยคิดไม่ออกเหมือนกันเลยนี่ นี่หรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ถ้าสายธรรมชาติเนี่ย อันนี้ทอมโสดหรือเปล่า ฮะ ทอมโสดหรือเปล่าไม่น่าใช่ มันต้องทรงนี้ ออกแนวดำๆหน่อยมืดๆหน่อยต้องเขียวๆหน่อยนะ ไอ้ผมไอ้อันที่สองอ่ะ สองไม่ใช่ Palette นี่คืออะไร ฮะ เออ นี่เขียวๆหน่อย ข้างบนผมก็ดำๆหน่อย ไม่แล้วผมไม่อยากได้ไอ้ฟ้าๆเอาออกได้ไหม นี่หรือเปล่า นี่ผมว่านี่เออใช่ ว่าอันนี้ดำดำดำแป๊ดเลยดำแป๊ดเลย ดำแป๊ดเลย สายธรรมชาติของจริงของแท้ถึงขั้นเอาสาหร่ายมาวางบนหัวคิดดูธรรมชาติขนาดไหนครับ ฮะ ผมเอาสีเขียวไปเลย อาจจะเขียวเขียวจ้าเขียวจ้าไม่ได้อาจจะต้องเขียวมุนแบบเขียวขี้ม้าหน่อยนี่ก็ม้าเกินอันนี้น่าจะขี้ม้าแบบขี้ม้าจริงๆอ่ะ นี่โอเคผมว่าเสื้อก็น่าจะออกแนวแบบ ไม่ใช่แบบเนี้ยไม่ใช่แบบนี้นะน่าจะแบบว่าออกแนว แบบฟิตๆหน่อย เราจะไม่เน้นที่ข้างบนเราจะเน้นที่ข้างล่างนะเราก็จะใส่เป็นแบบพวก กางเกงใช่ นี่แบบนี้เลยครับ หล่อไหมล่ะหล่อไหมครับหล่อนะหล่อจริงหล่อสุดๆไปเลยเรามาดูรองเท้ากันดีกว่าถ้าธรรมชาติไม่ต้องใส่ ถ้าธรรมชาติจริงไม่ต้องใส่ครับ เรามาดูอ c เซสซอรี่กันดีกว่าถ้าคนรักธรรมชาติเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็น่าจะต้องเป็น มีดอกไม้ไหม ไม่มีโถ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 นี่ไง รักธรรมชาติเอาดอกไม้ไปเลยเอาดอกไม้ไปเลยเอาดอกไม้ไปเลย ชอบธรรมชาตินักใช่ไหมเอาดอกไม้ไปเลยครับ นี่ครับอาจจะต้องออกแนวเขียวๆหน่อยเพื่อแสดงความรักธรรมชาตินะอ่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่มันตัวแม่มากนี่มันตัวพ่อนี่มัน daddy sugar daddy skibidi toilet มากดูสิ อันนี้คืออะไรอ่ะ นางตานีหรือเปล่าแต่งอย่างนี้ นึกว่านางตานีสิงอยู่ที่ต้นกล้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย help me help me อ่ะ อะโถเอ้ย นี่อันนี้เลยครับ เท่ไหมล่ะครับเท่ระเบิดเลยไหมครับ เท่จริงๆ กระเป๋าสะพายไหมไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ดีเลย ผมว่าเราเนี่ยก็น่าจะควรใส่รองเท้าหน่อยนะ นี่ได้ไหมใส่ของผู้หญิงได้ไหมใส่ได้ด้วยเยี่ยมมาก ไม่เอาไม่เอาเอาอันที่สองอันนี้ อันนี้ไหม ใช่นี่แหละเอาสีเขียว โอเคเลยโอเคเลยโอเคมากโอเคดีดีเยี่ยมดีมากดีมาดีต่อเนื่อง แต่ขออนุญาตปรับแต่งสักนิดนึงเดี๋ยวไปรอดูตอนที่ให้คะแนนไปถึงเวลาให้คะแนนแล้วคนนี้เป็นแม่มดหรือเปล่า เขาหมายถึงว่า One with Nature ก็คือหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วคุณถือลูกอมมาทำไม หืม ลูกอมหลอกเด็กหรือเปล่า เหมือนจะนางฟ้าแต่นี่คือนางร้าย ผมไม่เชื่อคุณครับ ไปครับให้ดอกเดียวพอ ให้หนึ่งดาวพอ ไม่ดี มาดูคนนี้กันบ้าง ไม่ทราบว่าแต่งเป็นต้นไม้หรือเปล่าครับ ออกแนวเฉดสีเป็นไม้นะ น่าจะเป็นไม้แก่ด้วย เอาไปสองพอ เอาไปสองพอ เอาไปสองพอครับ เอาไปสองมีการล้มหนึ่งทีครับ ไม่เป็นไร เรามาดูกันต่อไปกันดีกว่า คนนี้รู้สึกว่า มันจะลูกคุณหนูไปไหน เขาบอกว่า one with nature หนึ่งเดียวกับธรรมชาติ อันนี้ไปเดินสยามแล้ว จะไปเตรียมตัวโดนสัมภาษณ์หรือไง เอาไปดาวเดียวพอ เขาให้ไปธรรมชาติ ไม่รู้เรื่องเลย เขาให้ธรรมชาติ มาสายดำทำไม ฮะ เขามาธรรมชาติ มาดำทำไม แปลกๆ ไม่ดีเอาไปดาวเดียวพอ ไม่ตรงคอนเซปต์เลย ถึงจะสวยสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ตรงคอนเซปต์ พูดผิดนิดหน่อย นี่แหละครับ นี่แหละครับ ผู้ชายสายธรรมชาติ พร้อมที่จะเอาดอกไม้ไปแจกจ่ายให้ทุกคนครับ สวยที่สุด เอ้ย หล่อที่สุดในปัตตภีในโลกชาตินี้แล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครหล่อเท่าคนนี้ครับ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับ เดินไปแล้วครับ ไม่แอคท่าไม่แอคอะไรเลยครับ คนต่อไปครับ ไปเดินสยามอีกแล้วครับ ลูกคุณหนูไปไหนครับ จะลูกคุณหนูไปไหนครับ ฮะ ทำไมไม่แต่งตัวให้มันเข้ากับธีมหน่อยล่ะครับ เอาไปดาวเดียวพอ เฮ้ยคนดูครับ หวังว่าคนดูจะคิดเหมือนกับผมนะครับ อันนี้ ไม่ให้ได้ไหมไม่ให้สักดาวเลยได้ไหม เรียกได้ว่าที่สุดของความไม่สวย หน้าก็ไม่มีรองเท้าก็ไม่ใส่ เสื้อแดงแป๊ดเลย อือหือ แสบปะอันนี้ นางตานี ไม่ทราบว่านางตานีได้ขี่สแมัชไหมครับ ไม่น่าจะได้ขี่นะ มาถือแอปเปิลด้วยผมให้3คนนี้ครีเอทีฟมาก ผมชอบ ผมดีมันดีมันดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ชอบจริง อันนี้ชอบจริง มีความนางตานีของประเทศไทยนะครับ อาจจะเป็นคนไทยหรือเปล่าคนเมื่อกี้ จบแล้วที่หนึ่งต้องเป็นของผม ได้ที่3ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน อย่างน้อยก็ได้ที่3นะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ที่3ครับนี่เป็นไง บอกแล้วมันหล่อ คนมันหล่อทำอะไรก็หล่อนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เป็นไง สวยไหมล่ะ ฮะ สวยไหมคะ